นี่เราจะมาทำ reaction เพลงคอพับกันนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ มาก็เป็นบรรยากาศอยู่ในผับนะ โอ้เมื่อมีแต่ผู้หญิงสวยฮะ จังหวะเพลงมันก็สนุกสนุกนะฮะ โอ้โห แจ่ม เสียงเพลงนี่ไม่เน้นเพราะนะ เน้นความมันมากกว่า บรรยากาศก็ ขึ้นสวยน่าเที่ยว ฉากเต้นในผับก็มีแล้วก็มีในผับอะ จะเป็นเพลงจังหวะฟังสนุก โอ้มีฉากชงแก้วด้วย เอาแล้วเว้ย เพลงนี้ก็เป็น เพลงแบบ แล้วก็ใช้ฉากเดียวที่ฉากในผับ เราไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ แล้วก็เป็น ฟังเพลงแล้วก็ติดหู จังหวะแบบเน้นแบบสนุกสนุกแล้วก็จำได้ง่าย เน้นเบื่อความบันเทิงนะตรงนี้ จังหวะเร้าใจ มีฉากเวอร์เลย เมากินเยอะแล้วก็อ้วกอ้วก เอาหน่อยในเพลงบอกว่าเขาไม่ผสมโซดาเลยกินแบบ เพียวๆเลยเหรอแล้วมันก็เมาเรากินแบบเพียวๆมันก็จะเมาตาม แต่องค์ประกอบสีแบบไอ้พวกฟันมันก็ได้อยู่เนาะ เมาแล้วก็เต้น ฉากดีดกีตาร์ก็ ชอบเลย ก็เพลงนี้สนุก อ้าวจงเขาไปผับเขาปิด เมืองเย็น แต่ก็หัว MV พระเอก MV นี่ก็เด่นมากเลยเป็นหัวสีแดง มาพับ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  รับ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  อันนี้กับหนักหูนะมึง เขาเคยเล่นตลกหกฉากหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เมารับแล้ว โทรหาให้มาตาม เมาหนักเลยฉากนี้ เมาจนต้องโทรตามมา เลย จังหวะสนุกครับ จำไงในเพลงจำไงจังหวะสนุก ใช้ได้เลย MV เพลงเนี้ย จังหวะสนุกเหมาะกับการแบบเปิด ฟังแบบชิวๆ เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีเลยอะ ทั้ง MV แล้วก็ทั้งเพลงถึงจะร้องไม่เพราะมากแต่เพลงมันจำง่ายแล้วก็จังหวะสงบครับ รับ กะเอาจากคุณได้ตลกทุกฉากละเครดิตถ่ายเรื่อง บอสเดอะ คอมได้ อุ้ยเดอะ คอมได้ รับครับ Floating Band ก๊อปปี้3.50 บาทแล้วก็คุณแดงครับผมอ๋อ น้ำ คุณฟอน อินเดีย ว่าผมไม่เคยเห็น MV นี้ไม่ค่อยเคยเห็น MV ที่ให้เครดิตตอนท้ายแล้วก็มี ได้ดีครับการแบบให้เครดิตเดินสั้นตอนท้ายครับ ถ้าชอบ อยากติดตามตัวเต็มไปดูได้ที่ YouTube นะครับเกมคอพับครับ